สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้หลังจากที่เมื่อเช้านะคะ หน่อยลงมาถาม ที่เราจองตั๋วรถทัวร์จะไปเที่ยวเวในวันพรุ่งนี้นะคะ หน่อยก็ตัดสินใจจองผ่านออนไลน์นะคะ ทางอินเทอร์เน็ตไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เนี่ยเขาก็เลยให้เราเลือกวิธีการชำระนะคะ ซึ่งจะมีการชำระได้หลายรูปแบบมาก แต่หน่อยเลือกชำระเป็นแบบ ไปจ่ายที่ซูเปอร์มาร์เก็ต นะคะ หรือว่าเป็นพวกมินิมาร์ทหน่อยก็เลยเลือกเป็นชำระแบบนั้น ตอนนี้ก็กำลังหาอยู่นะคะ ว่าจะไปจ่ายตรงไหนที่ใกล้ๆสุด แต่ตอนนี้บรรยากาศนะคะ วันนี้ฝนตกมาเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เช็คอุณหภูมิ วันนี้คาดการณ์ว่าฝนจะตกประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่เดี๋ยวเราไปจองตั๋วเรียบร้อยก็ไม่เป็นไร เพราะพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เรามานั่งหากันก่อนว่าจะมีมินิมาร์ทอะไรที่ใกล้เราที่สุด แล้วเดี๋ยวเราจะไปจ่ายเงินกันที่นั่นค่ะ ไปกันค่ะ ฝนตกเลยวันนี้ ไม่เป็นไรเราจะได้สัมผัสหลายๆบรรยากาศหนาวก็มาฝนตกก็มาหมอกก็มีเออเลิศนะว่าไปตอนนี้ฝนตกลงมาค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินค่าตั๋วรถบัสที่ Family Mart ก่อนนะคะ เพื่อนๆคะตอนนี้เราอยู่กันที่ Family Mart นะคะ ที่ดานังเวียดนามมีขนมน่ากินหลายอันมากๆเลยเพราะว่า อืมที่เราซื้อเยอะเพราะว่าน้องเขาน่ารักมากเลยเขาหาแบบที่ให้เราไปจ่ายค่าตั๋วรถบัสได้เนาะ เนี่ยก็จะมีขนมให้ให้แบบเลือกเยอะหน่อยซื้ออันนี้ไปเยอะมากเลยอ่ะ ก็ซื้อไปฝากเพื่อนๆนะคะ ซื้อไปฝากเพื่อนๆแล้วก็เด็กพนักงาน บริษัท ซื้อไปฝาก
ขนม ที่น่ากิน แล้วก็ซื้อไปกินอีกด้วยนะ
ใช่ อันนี้ก็เอาอันนี้ไปด้วย
น่ากินเยอะมาก
อันนี้ที่หน่อยซื้อนะ อันนี้ก็จะเป็นของหน่อย หนึ่ง สอง
แต่อันนี้ก็เหมือนของไทยเลย
สาม
เหมือนเป๊ะตั้งแต่เป็นพริกเผ็ดเผ็ดหนึ่ง
สี่ แล้วก็ห้า
อุ๊ยอันนี้น่ากิน
แล้วก็อันนี้นะคะ
อันนี้
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เราต้องหาเลย
อันนี้เป็นที่หน่อยจะซื้อไปฝากนะคะ เพราะว่าฝากเด็กพนักงานที่บริษัทด้วย มีอะไรอีกดี
อันนี้เหมือนไทย
อะไรนะ
โอริโอก็เหมือน
เราจะหาขนมแปลกๆ
เอาอันนี้ เอาอันนี้เลย อันนี้น่ากินมาก
เราจะดูก่อนว่ามีอะไรน่ากินอีกบ้าง โอ้ โอ้ยอันนี้ขนมสับปะรดอ่ะ แต่มันเป็นภาษาไทยด้วยนะเพื่อนๆ ขนมปังกรอบสอดไส้แยมสับปะรด <laughs> คือเราควรจะซื้อไปฝากดีไหม <laughs> แต่มันไม่มีแพ็กเกจอย่างเงี้ยที่ไทยไม่เคยเห็นนะ อ๋อ ที่สำคัญเลย อันนี้ต้องซื้อจ้ะ มาม่าป้าวันนี้หน่อยมาสำรวจมินิมาร์ทแล้วกันเนาะ แล้วก็ซื้อมาม่ารสแปลกๆ ที่เป็นมาม่าแบบเวียดนามไปฝาก อันนี้จะเป็นโซนมาม่านะคะ เอาเป็นมาม่าเวียดนามดีกว่ารสอะไรอ่ะ รสหมู อันนี้รสหมู ดูแล้วน่า รสอะไรอีก <laughs> อันนี้รสกุ้ง เหมือนเส้นเล็กๆเลยอ่ะ เหมือนเส้นเฝออ่ะ อันนี้เหมือนเส้นเฝอเลยอะค่ะ เอาไปลอง อย่างละหนึ่ง น่าจะเป็นรสเนื้อหรือเปล่า เฝอเนื้อเหรอ เราอันนี้ไปก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ ต้องซื้อไปฝากเพราะว่า มันหลายคนญาติด้วยซื้อไปให้พ่อให้น้องสาวด้วยนะคะ ก็เลยต้องซื้อเยอะนิดนึง เพื่อนๆดูนะ
ขนมน่ากินทั้งนั้นเลยเค้ก
บะหมี่เนี่ยหมื่นแปดเนี่ยเราซื้อขนมไปถุงใหญ่มากเลย ก็ประมาณสองหมื่น This one how much?
Forty-five thousand.
Forty-five. But it's all in the price downstairs, two thousand, twenty thousand. Let me check. This correct?
Oh, this is another, it's another kind of uh, candy, but we forgot to forgot to change it.
And this? Take out. Uh-huh, uh-huh.
Yeah, this is another.
Okay. I buy all of this. เป็นไงสาวเวียดนามสวย
We separate all together.
ไหม No, separate. Separate. This is my Xin chào.
Xin chào.
<laughs> น่ารักนางสวยมากนะ นางน่ารัก
We try of premium.
<laughs> You so beautiful.
Thank you.
<laughs> Look pretty.
อันนี้น่าจะอร่อย You too.
<laughs> โอเค อันนี้นะคะ ซื้อไปฝาก
มีหลายรสมากเลยนะคะใครเป็น
เด็กๆ เนื่องมาจากว่าเราเป็นยูทูบเบอร์หน้าใหม่นะคะ เราจึงได้รับสปอนเซอร์สนับสนุนในการซื้อครั้งนี้ด้วยนะคะ อันนี้ของที่เราซื้อไปทั้งหมดนะคะ เบ็ดเสร็จก็อยู่ที
เราแบกกันไหวเลยเนาะ
่ เท่าไหร่เนี่ย สี่แสน ห้าหมื่นเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ ทีนี้เราก็จะจบภารกิจซื้อของฝากแล้ว Thank you
อ่า
โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ไปจ่ายค่า อ่าตัวกันต่อ ไหนๆน้องเขาก็ช่วยเราแล้ว เราก็จะอุดหนุนน้องเขานิดนึงนะคะ เพื่อนๆ คือตอนแรกเนี่ยนะคะ ที่เราจองตั๋วรถบัสที่เราจะไปเววันพรุ่งนี้เนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถไปจ่ายที่มินิมาร์ทต่างๆเนี่ยตามที่เขาระบุได้เลย ตอนแรกเราไปที่แรกนะคะที่ Family Mart เขาก็บอกว่าไม่ได้ เลยแนะนำให้มาที่วินมาร์ทแล้วพอมาที่วินมาร์ทเสร็จเนี่ยพนักงานเองเนี่ยก็แบบ พูดภาษาอังกฤษไม่ได้อะคือตอนนี้กำลังงงมากเลยว่าเราจะจ่ายเงินที่เคาน์เตอร์ยังไงจะทำยังไงได้บ้าง แบบ เหมือนกับเขาแบบไม่รู้เลยว่าสามารถจ่ายได้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆ ตอนนี้สรุปว่าเขาบอกเราว่าที่ร้านเขาไม่มีอินเทอร์เน็ตนะคะ ซึ่งเราก็ เดินหาที่จ่ายเนี่ยมาสองที่แล้วเราซึ่งมันไกลมากๆจากที่พักเรา แล้วก็ฝนตกด้วยนะคะ เราก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเรากลับไปที่ที่พักก่อนเพื่อที่จะเอาของไปเก็บก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเอายังไงต่อดีกำลังคิดกันอยู่เดี๋ยวอาจจะแบบให้ทางโรงแรมช่วยแต่เผอิญว่าพนักงานที่โรงแรมอ่ะคนเมื่อเช้าที่อยู่เวทคือเขาก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ไม่ค่อยได้อยู่เหมือนกันก็เลยแบบ เอ๊ะจะเอายังไงกันดีเดี๋ยวเราไปตั้งหลักที่โรงแรมมันก่อนดีกว่าถ้าอย่างนั้นเนาะ สรุปนะคะทุกคนเอาเป็นว่า หลังจากที่เราไปเดินตามหาที่แบบมินิมาร์ทหลายที่มากแล้วเราไม่สามารถจ่ายค่าตั๋วรถอ่ารถบัสที่เราจะไปเวฟในวันพรุ่งนี้ได้ด้วยนะคะแล้วเราก็ไม่สะดวกเพราะเราไม่ได้เปิดโรมมิ่งของอาโทรศัพท์มาเวลาเราจะจ่าย ซื้อพวกแบบบริการทางออนไลน์จ่ายค่าตั๋วอะไรเงี้ยมันจะต้องมีการแบบ ใช้รหัสด้วยในการที่จะแบบ confirm ยืนยันเพราะฉะนั้นก็เลยตัดสินใจกันว่าอันในเมื่อฝนตกแล้วไม่ไปแล้วกัน เดี๋ยวเอาไว้แบบครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้มาเวียดนามก็ค่อยไปทีนี้ก็เลยหาอะไรทานกินกันมื้อมื้อเที่ยงนะคะเราก็เลยได้มาทานร้านอาหารเกาหลีซึ่งก็อยู่ใกล้ๆกับที่พักของเราตรงนี้นะคะเราก็จะทานเป็นซุป หมูกระดูกหมูนะคะเป็นเซตเดี๋ยวลองดูแล้วกันเพราะว่าวันก่อนเราเดินผ่านร้านนี้เราเห็นคนแบบเยอะเต็มร้านมากๆมาเวียดนามกินอาหารเกาหลี เฮ้ยดีนะ
จะเป็นแบบหลอดหรือแก้วอะไรเงี้ยจะเป็นสไตล์นี้หมดเลย
ใช้แล้วทิ้งจริงๆคือขี้เกียจล้าง คือซุปน้ำใสที่เราสั่งนะคะแล้วก็จะมีเป็นพวกเครื่องเคียงกิมจิต่างๆนะคะที่เขาให้มา ทานนะคะ กิมจิ อืม อร่อย กรอบหวาน
Alo, qua lấy tiền quà đi.
เค็ม เผ็ด
Thôi nó thì không có thì đâu
ๆอืม
có được không có lái hả?
แตงกวา
Hồi túi không qua.
อืม และกิมจิ
Ý là nói mấy người lấy hòn á, qua lấy tiền như để rồi.
ข้าวหมดไปแล้วหนึ่งถ้วยนะคะ
Giúp cái trăng đó. Nè cái lò mọi người đúng không?
ตอนนี้เอาเส้น เพื่อนใส่เข้าไปในนี้นะคะ อร่อยมาก มื้อนี้นะคะ คนละหนึ่งแสนห้าหมื่นดองนะคะ ตอนนี้เรากินกันอยู่ที่ดานังเวียดนามนะคะ ไม่ได้อยู่ที่เกาหลี ตกประมาณคนละสองร้อยสิบบาทนะคะ คุ้ม เยอะด้วย อิ่มมาก อิ่มมาก 사장님 조금
오케이.
김치 맛있어요
네.
มาก มาก
Thank you.
ไทย say Thailand say อร่อยมาก
음. 아.
แบงค์แสนสามใบเนาะ
Thank you.
감사합니다.
감사합니다. 네.
อันนี้เป็นร้านที่เรามากินนะคะ อร่อยมาก โอ้นี่ร้านที่เรามากินมาสักครู่นะคะ คือร้านนี้นะคะ อร่อย มาชิเซโยอร่อยมาก บอกเลยแล้วก็ถูกด้วย แต่นะ ชุดนี้ก็คือเขียวอ่อนเขียวเข้มแล้วก็ชมพู คือแบบว่า colorful อะเทรนทะเล เทรนแบบอยู่ใกล้ทะเล ดานังอะไรอย่างงี้ เพื่อนเห็นเปล่า เพื่อนฉันนะ คือพา คือจะบอกนะว่าเพื่อนหน่อยเนี่ยเบตตี้เนี่ย พาเข้ามินิมาร์ทหรือว่าซูเปอร์มาร์เก็ตไม่ได้เลย นางจะคือนางจะมีจิตวิญญาณที่แรงกล้ามาก นางจะวิ่งไปตรงที่ขนมเค้กก่อนเลย อะไรก็ตามที่เป็นเค้กฟูฟูๆนุ่มๆ เค้กแบบเพื่อนๆลองนึกตามนะ เป็นเค้กแบบสไตล์ไต้หวันน่ะ นางจะมุ่งไปอยู่ตรงนั้น ในขณะที่หน่อยเดินสำรวจหลายช่องหลายล็อกแล้ว ฉันหันกลับมาเมื่อไหร่นางก็ยังอยู่ตรงที่เดิม คือนางอยากกินแต่นางกลัวอ้วน นางกลัวน้ำหนักขึ้น แล้วนางก็ยืนอยู่ตรงนั้น เราเดินไปสิบนาทีเรากลับมา อ้าวก็ยังเจอนางอยู่ตรงนั้น <laughs> คืออะไร เอาจริงๆนะทุกคนตามแปลนเราเนี่ย วันนี้ถ้าฝนไม่ตกคืออากาศน่าเดินที่สุดตั้งแต่ที่เรามาเพราะว่าไม่มีแดดเลยแล้วก็อากาศเย็นหน่อยใส่เสื้อแบบบางมากนะคะเดี๋ยวตอนเย็นต้องไปเปลี่ยนให้หนาเพราะว่าวันนี้ตอนเย็นเรามีนัดกินกันอีกแล้วนะคะคือเราจะมีนัดไปทาน อ่า lobster นะคะ เรามีนัดไปทาน lobster กันซึ่งวันนี้เราตัดสินใจกันว่าเราจะสั่งแบบเซตใหญ่เลยนะคะก็ราคาไม่แพงเหมือนเดิมนะคะเพราะว่าเรามีงบจำกัดในการเที่ยวครั้งนี้นะคะ ตอนนี้มาถึงโรงแรมแล้วค่ะ บอกแล้วจากร้านเกาหลีเนี่ยที่เรากินมาสักครู่เนี่ยนะคะมาถึงโรงแรมคือใกล้มาก ไม่ไกลเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปพักผ่อนกันก่อนแล้วก็ ตอนเย็นก็ไปกิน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 